แม่เนาะนี่แหละเขามันบอกว่า10 ปีจังเห็นหา5 ปีจังเห็นช่องมีดงเสือกับจังได้เขามีบุญบ้านเจ้าหมอลำไม่พัสลีผีไงกับจังไปได้มาลำเขาว่า
ว่าจากไอ
พอแล้วเนาะบอกมันมวนเขาก็ว่าไปเลย เออมันใหญ่ดีตัวแม่
แล้วเจ้าอยู่ท้ายลูกนี่รับมาเนี่ยเอา
โอ้ย โอ้ย ละน้อยลันนา อันนี้ละพ่อแม่เอ้ยฟังก่อนญาติพี่น้องหน่อยหนุ่มซุ่มสาวฟังสำเนียงลำยาวลำยาวสีเก้าความดีทานศรัทธาท่านผู้เล่าสร้างก่อกองบุญวุ่นบักไง ว่าสิเป็นต้นใดให้คนย่องดอกเมื่อยแห้ง เริ่มจากเงินบาทแบ่งจัดแต่งของทานเทิงอาหารหวานเข้มแตงเต็มพวงใบ มีของกินของใส่หลายอันพันยาง บริขารต่างๆมาคู่หยวกกล้วยอ่อยหลายลอยนับบ่ไหว หลับพี่น้องไก่พี่น้องไก่ได้ส่งข่าวเศร้าถึงหาแนวนั้นบันเทิงบันเทิงเบิ่งหนังฟังลองไปบูชาเอาของน้ำหลวงตาวัดไง ลั่นของจะบาทได้เด้อ
ไม่เสียงตีข้างด้วย
ไปบูชาเอาของน้ำหลวงตาเปิดเป็นหมื่นเป็นแสนเทิงเราแบนเราต้มให้ใจตั้งต่อท่านผู้ไปหลายหมู่บ้านเจ้าภาพใหญ่ใจบุญกว่าสิลวงทุนเก็บเฮ็ดบุญขึ้นมาได้ผู้ใจใสศรัทธากล้าเฮ็ดบุญหา
ถ่ายรูปวะ
ผู้ลาวไว้
และหาซึ่งน้องๆบรรดาญาติและ
โอ้ยเฮ็ดบุญหาผู้เพิ่นมวยดับคันแล้วตั้งแต่โดน
ซึ่ง สาวบาง ที่กำลัง ผู้ประทานในของ
ผลบุญคือต้นไม้ได้น้ำซุ่มพรวนดินเนาะแม่เนาะ
สำนักเลขที่ 274หมู่ 3ตำบลบ้านไผ่
กินบ่มีวันโบกโจกบ่มีวันพังดังคำโบราณเบา
ตำบลธาตุทองอำเภอ ภูเขียวจังหวัดชัยภูมิ
คือกับเฮากินเขาเฮากินเฮากะอิ่ม
นำโดยและซึ่งสาวสวย
โอ้
ผู้บ้านและสวยหลายคนนี้
ยบ่หวนไปอิ่มท้องเขานั่นผู้บ่กิน
นำพาทุกท่านพบกับ หญิงสาวรำจาก
สุกไปเมื่อตลอดสิ้นย้อนว่าผลทาน
ทิศตะวันโลกบาลอำเภอนาแดง
พัชรีย่อมือนา
ทิศตะวันบอนแดง
ง ย่อ มือนางได้เองนำสำราญลน
สวัสดีครับพบกับสำหรับ รายการ เสิร์ฟและ
ผลปลาของท่านท่านไปเป็นพันหมื่นให้คืนมาจากลอยล้านบาทแล้วเจ้ายาคมดีบ่มีมือลมสมคนซาคนลือเด้อแม่เด้อที่บ่มีไผเครื่องจื้อเอาคนเฮาเอ่ยที่บ่มีไผเอ่ยเลยเป็นคนมีคุณค่าคือศรัทธาในมือนี้ โอ้ยดีล้น ลื่นผู้ใด ใส่งามงามโอ้ยโอ้ยน้อง ลำ
เสียงดีหลายค่ะ
ไปก่อนเด้อบัดที่นี่เด้อแม่เด้อไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ